โอเคครับผมก็มาตัว AR คลิปที่ 3 แล้วนะครับผมหรือว่าตอนที่ 3 ของเรานะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของมีสายเข้าเข้ามานะครับผมเดี๋ยวผมปิดตัวนี้กัน โอเค ก็จะมีตัวมุมทางด้านขวานะครับผมจะเริ่มจากตัวสี่เหลี่ยมนะครับผมซึ่งตัวนี้นะครับก็เหมือนกับว่าเราใส่แว่นอยู่แล้วก็มีโทรศัพท์เข้ามานะครับผมจะให้ตัวสี่เหลี่ยมตัวนี้เป็นแคปซูลนะครับผมก็จะดึงเข้ามาประมาณนี้นะครับผมโอเคก็จะอยู่บริเวณนี้นะครับโอเคจากนั้นนะครับเดี๋ยวผมขอเอามาอยู่ตรงกลางเพื่อจะได้ดีไซน์ได้สะดวกขึ้นนะครับ เราซูมเข้าไปนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยรูปนะครับผมซึ่งรูปตัวนี้ผมจะใช้เป็นสี่เหลี่ยมนะครับผมเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ กด Shift ด้วยนะครับผมตอนที่เราสร้างนะครับผมโอเค ประมาณนี้นะครับ จากนั้นนะครับผมก็ดึงที่มุมเข้ามานะครับผมจากสี่เหลี่ยมก็จะเป็นวงกลมนั่นเองนะครับโอเค ผมจะให้มันมีขนาดประมาณสัก 52 โอเค อยู่ตรงกลางของแคปซูลของเรานะครับ แล้วก็ไอตัวแคปซูลตัวนี้เหมือนเดิมครับ border สีขาวนะครับไซส์เป็น 2 นะครับ แล้วก็ fill สีดำนะครับ opacity 30% โอเค ประมาณนี้นะครับผม ตัวนี้ก็เป็นรูปเอา border ออกนะครับผม จากนั้นนะครับ เราก็คลิกที่ plugin นะครับผม แล้วก็ไปที่ ui face เหมือนเดิมครับ คลิกที่ select photo นะครับ แล้วก็เลือกรูปภาพมาสักหนึ่งรูปนะครับผม มาใส่ในตัวนี้นะครับ โอเค เอาเป็นคน ขอดึงนิดนึงนะครับ เอาเป็นคนนี้แล้วกันนะครับผม เอาคนนี้ดีกว่าครับ สวยดี เอา select ออกก่อนนะครับ เอาเป็นคนนี้นะครับ กด apply นะครับผม โอเค เราก็จะได้รูปแล้วนะครับ จากนั้นนะครับ คลิกที่ตัว text นะครับ ผมใส่ name ลงไปนะครับ จากนั้นเราก็ duplicate ข้อความมาอีกตัวหนึ่งนะครับผม ตัวนี้เป็น incoming call ก็คือมีสายเลขเข้านะครับ name ตัวนี้นะครับ ผมให้ฟอนต์เป็น 18 เลยแล้วกัน โอเคนะครับ ไปที่ plugin นะครับ ผมคลิกชื่อนะครับ ไปที่ plugin นะครับ เลือกที่ Faker for XD นะครับผม อันนี้เราก็กด generate ครั้งหนึ่งให้มันมีชื่ออยู่ที่ text area ตัวนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาที่ name นะครับผม เอาเราเป็น first name นะครับ เอาตัว name ด้านหลังทิ้งนะครับผม กด generate อีกครั้งหนึ่ง เอาชื่อที่เราชอบนะครับผม คาเมลอนดีกว่า ก็ซูมกลับไปที่ 100% นะครับ โอเค เราก็จะได้ในส่วนของตัว calling แล้วนะครับผม ทีนี้ ผมซูมเข้าไปหน่อย จัดให้มันอันนี้ประมาณนี้นะครับ โอเค ตัวนี้ผมใส่เงานิดนึงนะครับ incoming ผมปรับให้มันสี drop ลงมาหน่อย ปรับโอปาดีกว่า ประมาณนี้ โอเค ทีนี้ไอ้ตรงด้านปลายนะครับผมก็จะเป็นรูปโทรศัพท์นะครับ ก็จะเป็นวงกลม ผมใช้วงกลมขนาดเดียวกับรูปภาพนะ ผมกด duplicate มานะครับ จากนั้นนะครับผมก็เปลี่ยนเป็นสีเขียวนะครับ แล้วก็ผมจะใส่ border ให้มันด้วยนะครับ border ผมก็จะเป็นสีเขียวแต่ว่าสว่างๆหน่อยนะครับ โอเค จากนั้นนะครับเราก็ใช้ตัวไอคอนนะครับ Material Icon ผม search คำว่า Phone โอเค Phone ตัวนี้นะครับโอเค ตัวนี้ ซูมเข้าไป แล้วก็ทำการ Copy นะครับ มาวาง ถ้าเราทำงานกับ Object เล็กๆ เราก็ซูมเข้าไปนะครับผม เราจะเห็นรายละเอียดนะครับผม โอเค จากนั้นนะครับ ขยายนิดนึง กด Shift ไปด้วยนะครับ มันจะได้เป็น ratio ที่เดียวกัน เปลี่ยนเป็นสีขาวนะครับผม เรียบร้อยนะครับ ซูมออกมาที่ 100% โอเค แต่ทีนี้ผมรู้สึกว่าการที่ไอคอนนี่มันเท่ากับรูปภาพมันไม่ค่อยสวยเลย ผมขอย่อลงมาหน่อย ย่อตัวนี้อีก ประมาณนี้นะครับ เส้นที่อยู่กึ่งกลาง คลิกที่ตัวไปที่ layer นะครับผม คลิกที่วงกลมกับไอคอนโทรศัพท์นะครับผม คลิกขวาทำการกรุ๊ปให้มันเป็นกรุ๊ปเดียวกันนะครับผม โอเค จากนั้นผมซูมมาที่ 100% ผมว่าตัวอันนี้มันใหญ่ไป ผมขอย่อลงมาหน่อย มันไม่สมดุลนะครับผมโอเค ผมย่อมาที่ 100% นะครับผม ประมาณนี้นะครับ โอเค ให้มันเท่ากันดีกว่า อันนี้ก็คือ 52 นะครับ เดี๋ยวผมกด Shift ให้มัน 52 เท่ากัน 52 ประมาณนี้ โอเค ประมาณนี้นะครับ ไม่สวยเลยครับ เอาใหม่ ขออีกรอบหนึ่ง42 แล้วกัน ประมาณนี้นะครับผม โอเค ประมาณนี้แหละ ไม่เป็นละ ประมาณนี้นะครับ จากนั้นนะครับ เราก็ทำการเลือก Object ทั้งหมดนี้นะครับผม คลิกขวานะครับ แล้วก็ กรุ๊ป โอเค เราก็จะได้กรุ๊ปของตัวที่โทรแล้วนะครับ ซึ่งใน 2 คลิปที่ผ่านมานะครับผม ตอนที่ผมทำ Interaction หรือว่าตัว Animation กับ Object เนี่ย เราจะทำตัวที่อยู่ใน Artboard เดียวกันนะครับผม ก็คือทำ Animation ที่ตัว Component หรือว่าตัว Object นะครับ ทีนี้เนี่ยในโทรศัพท์นะครับ อย่างที่ผมบอกไว้ตั้งแต่คลิปที่แล้วคือว่า พอเรากดรับโทรศัพท์ปุ๊บ มันก็จะไปที่ Artboard หนึ่งแล้วก็แสดงเป็นตัวผู้โทรเข้ามานะครับผม ดังนั้นนะครับ เราทำการกด Duplicate Artboard นะครับผม ผมตั้งชื่อเป็น Home Calling Home Calling เป็น Calling ธรรมดาดีกว่า Calling นะครับ จากนั้นนะครับ ที่ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมลบไปก่อน ผมทำตัวเปอร์ก่อน ทำ 3D Transform ก่อน คลิกที่ตัว Object โทรศัพท์นะครับผม ผมตั้งชื่อเป็น Call นะครับผม ตัวกลุ่มนี้ Calling นะครับ จากนั้นคลิกที่ไอคอน 3D Transform นะครับผม ผมจะทำให้มันเป็นตัวเปอร์ก่อน เป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ดึงแกน Z ขึ้นมาหน่อย แกน Z ลากเมาส์ลงนะครับผม ประมาณนี้นะครับปุ๊บประมาณนี้ โอเค จากนั้นนะครับผม ที่กดArtboard Home กด Duplicate นะครับ เปลี่ยนชื่อเป็น Calling Duplicate Artboard นะครับผม Command D หรือ Ctrl D นะครับผม จากนั้นนะครับ เราก็ทำการลากตัวนี้มาตรงกลางนะครับผม ผมก็จะหมุนหน่อย หมุนมันประมาณนี้นะครับ จากนั้นนะครับ เราก็ไปที่ตัวสี่เหลี่ยม ดึงมันลงมา ประมาณนี้ ขยายไปนะครับ โทรศัพท์ตัวนี้นะครับ ซูมเข้าไป เอามาลงมานะครับ แล้วก็หมุน หมุนแบบนี้นะครับ จากสีเขียวของเรานะครับ คลิกเข้าไปที่กลุ่มในส่วน layer ทางด้านซ้ายมือนะครับผม ตัวนี้เราก็จะเปลี่ยนเป็นสีแดง เหมือนกับว่าโอเค เราจะวางสายแล้วนะ ถ้าเรามากดตัวนี้นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับผม จากนั้นนะครับ ตัว incoming call เราก็เฟดมันออกไป คาเมลอนนะครับ ลงมาอันนี้ผมสมมุติว่าอันนี้มันเป็นวิดีโอคอลนะครับผมขยาย เห็นไหมครับว่าจากสี่เหลี่ยมเนี่ยเราสามารถที่ขยายมันเป็นตัววงกลมเนี่ยขยายออกมาเป็นสี่เหลี่ยมได้เพราะว่าเราสร้างจากตัวสี่เหลี่ยมนั่นเองนะครับผม โอเคประมาณนี้เดี๋ยวผมขยายสี่เหลี่ยมตัวนี้ลงมาหน่อยนะครับผมย่อโทรศัพท์ลงโอเค ประมาณนี้นะครับผม ประมาณนี้นะครับ จากนั้นนะครับที่กรุ๊ป คลิกที่กรุ๊ป calling นะครับผม ซูมออกมาที่ 100% นะครับ ผมคลิกที่ตัว calling อันนี้เป็น 3D transform อยู่นะครับผม ผมจะให้มันเอ็นเข้ามาข้างหน้าหน่อย เดี๋ยวผมย่ออันนี้ก่อน ย่อสี่เหลี่ยมไปนิดนึง ประมาณนี้ เอานี้ดีกว่า ผมเอาไอ้ตัวนี้มาอยู่ทางด้านขวาดีกว่า คาเมลอนมาอยู่ทางนี้ อันนี้อยู่ทางด้านขวา เอาโทรศัพท์อยู่ด้านขวา ผมใช้คลิกเลือกที่ตัว layer นะครับ โอเค แล้วก็ใช้คีย์บอร์ดเคาะซ้ายขวานะครับผม ประมาณนี้ อันนี้ขึ้นไปหน่อย อ่ะโอเค ย่อนี้นิดนึง นะครับ จากนั้นที่ตัวกรุ๊ปของ calling นะครับผมจะให้มันเอ็นมาข้างหน้า ก็ไปที่ตัว rotate แกน y แนวตั้งนะครับผมประมาณนี้ นะครับ จากนั้นเดี๋ยวผมลองให้มันขยายอย่างนิดนึง ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูครับบอกว่าตอนที่เราคลิก call เนี่ยมาที่หน้านี้เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ ทีนี้ในส่วนของ Object ตัวที่เป็น calling อันนี้นะครับ ผมเอาไอคอน 3D transform ออกไปก่อน แล้วก็ opacity มัน นะครับ ไป0นะครับ ให้มันเป็นจางๆดีกว่าประมาณสัก 15 15 แล้วกันนะครับ อันนี้เหมือนกันนะครับ ให้เหลือประมาณ 15 เหมือนกับว่าเอ้ยเวลามีคนโทรมาแล้วไอ้ตัวนี้มันก็ เหมือนกับจางลงอะไรเงี้ย จะได้โฟกัสที่ตัวโทร ประมาณนี้นะครับ โอเค ประมาณนี้ เดี๋ยวลองดูนะครับ คลิกที่ Prototype นะครับ จากนั้นเราคลิกที่ไอคอน โทรศัพท์นะครับ จากนั้นก็ลากเส้นลิงก์มาที่ตัว Artboard Calling นะครับ Trigger เป็น tap แล้วก็ท้ายเป็น Auto Animate Calling Snap ตัวนี้ผมให้เป็น 0.8 ลองดูก่อน นะครับ พอเราวางสายปุ๊บเนี่ย จริงๆ พอเราวางสายไปแล้วเนี่ย มันจะไม่ได้กลับไปที่หน้า Home เพราะมันจะไม่ calling แล้วนะครับ เนื่องจากว่า ตัว โทรศัพท์เนี่ยเราได้รับไปแล้วนะครับผม ดังนั้น ผมก็จะต้องทำการ duplicate เดี๋ยวผมไปที่ design ก่อน duplicate artboard อีกตัวหนึ่งนะครับผม อันนี้ก็เป็น home home no call no call no calling ตั้งชื่อ artboard นะครับผม จากนั้นนะครับ ไอตัวนี้ ก็จะต้อง fade หายไปนะครับ อันนี้ ไปที่ prototype นะครับผม คลิกมานี่ โอเค เดี๋ยวลองมาดูทีละ step นะครับ คลิกที่ Artboard Home นะครับผม กด Preview เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ลองเล่นตัวอื่นก่อน โอเค ประมาณนี้ โอเค จากนั้นคลิกที่ call ปุ๊บ โอเค ใช้ได้ครับผม โอเค ถูกต้องครับผม คลิกที่ call ปุ๊บ อันนี้ก็เหมือนกับว่าวิดีโอคอล นะครับ แล้วก็ตัวที่เป็น ตัวอื่นก็มีการที่แบบว่า fade ลงนะครับ แล้วก็ชัดขึ้น นะครับ โอเค เพื่อเป็นการดีไซน์ที่เหมือนกับว่า เราจะได้ไม่ต้องไป เดี๋ยวผม ไปกลับที่ no call ตัวเนี้ยนะครับ ผมสมมุติว่าโอเค พอวางแล้วปุ๊บก็ให้กลับไปที่ home ดีกว่านะครับ เวลาเรา test prototype จะได้ง่ายด้วย แต่ว่าในสถานการณ์จริงแล้วเนี่ย พอเราวางไปแล้วเนี่ยนะครับผมมันก็จะ มันก็จะแบบ ไม่มีแล้ว เพราะว่าเรารับไปแล้วนะครับ คลิกที่ Artboard Home นะผมกดปุ่ม Preview ครั้งหนึ่ง ข้อ เรียบร้อย นะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็น ตัว ที่วิ่งไปยังอีก Artboard หนึ่งนะครับ ทีนี้ ใน ตัวหน้า Home ของเราเนี่ย นะครับ หน้า Home ของเรานะครับผม จะมีบริเวณตรงกลางตรงนี้นะครับผมซึ่งผมได้บอกในคลิปที่ 2 แล้วว่าผมจะทำเป็นเหมือนกับ เมนูอาหารเป็นร้านอาหารอะไรเงี้ยนะครับผมพอคลิกร้านอาหารปุ๊บก็จะไป ยังร้านอาหารนั้นๆนะครับ อาจจะมีเรื่องของแผนที่ นะครับ สมมุติว่าเป็น สี่เหลี่ยมตัวนี้นะครับ ผมจะมันเป็นสี่เหลี่ยม ที่เป็นแสดงชื่อ ที่เป็นแสดงร้านอาหารเลยแล้วกันนะครับผม โอเคประมาณนี้นะครับ แล้วก็ border เป็น 2 นะครับผม สีขาวนะครับ แล้วก็ ตรงกลางเป็นสีดำ opacity 30% โอเค จากนั้นก็ดึงเข้ามา 16 16 โอเค ประมาณนี้นะครับผม แล้วทีนี้เนี่ย ในส่วนตัวนี้เนี่ย ถ้ามันเป็นตัว AR นะครับผม เราคลิกที่ 3D Transform Icon เราจะดึงที่แกน Y เงี้ยให้มันเหมือนกับว่า มันเป็นโลอย่างเงี้ยนะครับ คือมันจะไม่แบบว่าเอียงอย่างเงี้ย หรือเอียงอย่างเงี้ย นะครับ เอียงอย่างนี้เราใช้ตอนสไลด์แล้วกันนะครับผม แต่ ผมจะให้ตรงกลางเนี่ยมันเหมือนกับว่ามันเป็นการ เปิดประมาณอย่างเงี้ยนะครับผม โอเค แล้วเดี๋ยวเรามาต่อในคลิปที่ 4 นะครับผม ในส่วนของการทำตัวร้านอาหาร คลิกไปร้านไปแผนที่ แล้วก็ดูเมนูกัน โอเคครับผม แล้วก็สุดท้ายแล้วก็ฝากกด Subscribe ช่อง Uncle Ake ด้วยนะครับ สวัสดีครับ